มาออกแล้ว ขณะนี้โฮมรันสตาร์เป็นตัวนำเกียรติงามตาตัวที่สองคุณณัฐพลตัวที่สามต่อไปเป็นมังกรใหญ่ ที่โค้งไป9โฮมรันสตาร์เป็นตัวนำเกียรติงามตาตัวที่สองมังกรใหญ่ตัวที่สามคุณณัฐพลตัวที่สี่ต่อไปเป็นหนุ่มใจดี ที่ป้าย8เกียรติงามตาแรงข้างนอกผ่านขึ้นเป็นตัวนำคู่กับมังกรใหญ่ต่อไปเป็นโฮมรันสตาร์และคุณณัฐพล ที่โค้งไป7เกียรติงามตาเป็นตัวนำมังกรใหญ่ตัวที่สอง โฮมรันสตาร์ตัวที่สามคุณณัฐพลตัวที่สี่ต่อไปเป็นหนุ่มใจดี ที่โค้งไป6ออกทางตรง เกียรติงามตาเป็นตัวนำมังกรใหญ่ตัวที่สอง โฮมรันสตาร์ตัวที่สามคุณณัฐพลตัวที่สี่ ขณะนี้ มังกรใหญ่และข้างนอกผ่านขึ้นเป็นตัวนำแล้วนี่มังกรใหญ่เป็นตัวนำคู่เกียรติงามตานี่มังกรใหญ่เป็นตัวนำเกียรติงามตาและข้างในตัวที่สอง คนนี้เกียรติงามตาเป็นตัวนำติดตามมังกรใหญ่และคุณณัฐพล มาออกแล้ว ขณะนี้โฮมรันสตาร์เป็นตัวนำเกียรติงามตาตัวที่สองคุณณัฐพลตัวที่สามต่อไปเป็นมังกรใหญ่ ที่โค้งไป9โฮมรันสตาร์เป็นตัวนำเกียรติงามตาตัวที่สองมังกรใหญ่ตัวที่สามคุณณัฐพลตัวที่สี่ต่อไปเป็นหนุ่มใจดี ที่ป้าย8เกียรติงามตาแรงข้างนอกผ่านขึ้นเป็นตัวนำคู่กับมังกรใหญ่ต่อไปเป็นโฮมรันสตาร์และคุณณัฐพล ที่โค้งไป7เกียรติงามตาเป็นตัวนำมังกรใหญ่ตัวที่สอง โฮมรันสตาร์ตัวที่สามคุณณัฐพลตัวที่สี่ต่อไปเป็นหนุ่มใจดี ที่โค้งไป6ออกทางตรง เกียรติงามตาเป็นตัวนำมังกรใหญ่ตัวที่สอง โฮมรันสตาร์ตัวที่สามคุณณัฐพลตัวที่สี่ ขณะนี้ มังกรใหญ่และข้างนอกผ่านขึ้นเป็นตัวนำแล้วนี่มังกรใหญ่เป็นตัวนำคู่เกียรติงามตานี่มังกรใหญ่เป็นตัวนำเกียรติงามตาและข้างในตัวที่สอง คนนี้เกียรติงามตาเป็นตัวนำติดตามมังกรใหญ่และคุณณัฐพล